สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับปุ้ยค่ะ อยู่กับ สี่ ประตูเกียร์ออโต้คันนี้ค่ะ คันนี้เข้าใหม่ล่าสุดนะคะ ใครที่ตามหาสภาพป้ายแดงต้องจัดให้เลยค่ะ Ford Ranger สี่ ประตูเกียร์ออโต้ค่ะ สีเทานะคะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ไมล์วิ่งเป็นแค่ สี่หมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ใครที่ตามหาสภาพป้ายแดงต้องจัดให้เลยค่ะ Ford Ranger สี่ ประตู สองจุดศูนย์ XLS ค่ะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ได้เป็นตัวระบบเกียร์ออโต้ค่ะ สภาพสวยเดิมจากโรงงานนะคะ ราคาค่าตัวที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าสวยจบนะคะ ครบอีกหนึ่งคันนะคะ ใครที่ตามหาสภาพป้ายแดงอยู่ ล้อแม็กสภาพสวยเดิมจากโรงงานค่ะ สองจุดศูนย์ XLS ค่ะ คันนี้ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคันค่ะ สีเทาเดิมจากโรงงานค่ะ รับประกัน warranty เครื่องยนต์เครื่องเกียร์ให้นานถึงสองปีนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจเกียร์ออโต้อยู่นะคะ รีบทักสอบถามมาด่วนได้เลยค่ะ ระบบเกียร์ออโต้ค่ะ มาพร้อมจอนะคะ เชื่อมต่ออุปกรณ์โทรได้เลยค่ะ พวงมาลัยเป็นมัลติเรียบร้อยค่ะ จอหน้าจอแสดงนะคะ ในส่วนของนะระบบเกียร์อยู่ด้านบนหน้าจอได้เลยค่ะนะคะ เป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้ถือว่าสวยตอบโจทย์อีกหนึ่งคันสำหรับใครที่ตามหารถสวยสภาพป้ายแดงไมล์หลักหมื่นนะคะ คันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบสาม และที่สำคัญได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ สนใจรีบทักหาปุ้ยได้เลยค่ะ ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม สี่ สาม หนึ่ง ห้า แปด สอง ติดต่อหาปุ้ยได้ตลอดค่ะ เปิดทำการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดค่ะ ถนนเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพค่ะนะคะ คันนี้ได้สภาพเบาะผ้าสภาพเดิมจากโรงงานค่ะนะคะ มีที่ชาร์จแบตด้านหลังให้เรียบร้อยนะคะ เบาะได้เป็นเบาะผ้าสภาพเดิมมาเลยนะคะ เดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้ถือว่าสวยอีกหนึ่งคัน และที่สำคัญไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ สามารถออกรถดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้เลยค่ะ ได้เป็นตัวยกสูงนะคะ High Rider ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ สองจุดศูนย์ XLS Diesel มีกันชนหลังให้เรียบร้อยนะคะ ด้านข้างก็สามารถนะคะ อ่า ขึ้นกระบะด้านด้านข้างได้นะคะสำหรับคันนี้ใครที่ตามหาอยู่นะคะ รีบติดต่อหาปุ้ยได้เลยค่ะ ศูนย์ หก สอง สาม สี่ สาม หนึ่ง ห้า แปด สอง นะคะ รถสวยการันตีคัดเกรดให้อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ Ford Ranger เกียร์ออโต้ค่ะ ล้อแม็กสภาพสวยเดิมจากโรงงานนะคะสำหรับคันนี้ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ออกรถดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะ อยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถคันนี้ได้ มีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้าน มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน ลูกค้าซื้อสดมีเล่มพร้อมโอนได้เลยนะคะ คันนี้มีเล่มพร้อมโอนให้เรียบร้อยเลยนะคะ ซื้อสดนะคะพูดคุยเจรจาต่อรองราคาได้เลยค่ะ ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม สี่ สาม หนึ่ง ห้า แปด สอง ติดต่อปุ้ยได้ตลอดนะคะ อยากจะให้ไปส่งรถนะคะ ก็สามารถติดต่อทักทายสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ รับประกันเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ให้นานถึงสองปีนะคะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้บอกได้เลยว่าสภาพป้ายแดงกิ๊บกิ๊บแบบนี้ไม่ สี่หมื่นแปดพัน นะคะ ภาษีพรบพร้อม ภาษีพรบพร้อมนะคะ วันนี้จัดโปรพิเศษให้เลยค่ะ หกเก้าเก้า นะคะ สนใจรีบทักทายกันเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ หก สอง สาม สี่ สาม หนึ่ง ห้า แปด สอง ติดต่อหาปุ้ยได้ตลอดนะคะอย่าลืมฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งไว้นะคะ อัปเดตนะคะ รถให้อย่างต่อเนื่องนะคะ สนใจอย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าจะมาเจอรถคันไหนนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ